สวัสดีครับ วันนี้ก็เจอกันวันเสาร์ได้เวลาลุยงานแล้ว อาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์หนึ่ง <coughs> อาทิตย์หนึ่ง เกือบอาทิตย์หนึ่งอะ <laughs> เบาหวานเล่นงาน แต่ก็น้ำหนักลดไปเยอะนะ ประมาณห้าโล ตอนนี้เหลือสิบหก สิบห้ากิโล วันนี้ เมื่อเช้าเนี่ยผมไปวัดค่าน้ำตาลได้ที่สาม สามร้อยกว่า ไม่รู้มันขึ้นด้วยอะไร เพราะนอนทำไมมันขึ้น แต่ว่าวันนี้จะมาฉีดวัคซีน เอ้ย ฉีดอินซูลิน พูดผิดตลอดเลย ฉีดอินซูลินที่ สามสิบสี่ คุณหมอกำหนดมาเช้า สามสิบสี่ ก่อนอาหาร สามสิบ นาที ก่อนอาหาร สามสิบ นาที โอเค ก่อนอาหาร สามสิบ นาที ขออนุญาตถอดเสื้อ <coughs> ผมจะฉีดก่อนอาหาร สามสิบ นาที พอดีไปทำงาน เอาตัวนี้แหละ หรือว่าหน้าท้องจะลดเยอะ หน้าท้องจะลดบ้างแล้ว ล้างแอลกอฮอล์ รอบหนึ่ง อันนี้สามสิบสี่ เห็นปะ สามสี่ ปล่อยไว้สิบวินาที ค่าน้ำตาล ผู้เช้าสามสิบกว่า ก่อนที่ผมจะไปตลาดนะ ตลาดหน้าบ้าน จะไปกิน ล้างก่อน โอเค นี้เอาไปแช่ไว้ ใส่ เอาไปใส่ไอ้นี่ ตู้เย็น ลดไปเยอะเลย เรียบร้อย เดี๋ยวเอาไปใส่ตู้เย็นกัน นี่ครับ ขออนุญาตเอาไปใส่ตู้เย็นแป๊บนึง เดี๋ยว จะพักสามสิบนาทีแล้วค่อยกินข้าวครับ แล้วจะออกไปทำงาน ไม่รู้ร่างกายคือทำงานวันแรกนะไม่รู้ร่างกายมันจะยังไง มัน ยามันจะปรับยังไง ก็ต้องรอดูไปครับเดี๋ยวสักเที่ยง ผมจะมาวัดค่าน้ำตาลอีกทีนึง แต่เมื่อเช้าผมวัดได้ที่ สามร้อย สามเท่าไหร่ สามร้อยยี่สิบเอ็ด ผมวัดได้สามร้อยยี่สิบเอ็ด เดี๋ยววันนี้วัดค่าน้ำตาลอีกทีนึง ตอนเที่ยงวัดค่าน้ำตาลจากเลือดโอเคครับสวัสดีครับ